สวัสดีจ้า เช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัส ลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัสพามาอยู่ตลาดโคกเจริญ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครพี่น้อง เช้ามื้อนี้ยายหัสสิพามาชมบรรยากาศซื้อขายสำรวจราคาวัวตลาดโคกเจริญ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ มายายหัสสิพาย่างเลาะสำรวจเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ ราคาซื้อขายกันในตลาดโคกเจริญ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร งัวเนื้อก็หลายๆ พี่น้อง ขายเลยเด้นี่พี่น้อง เขาเจ้าขายเลย ห้อยอยาก 43 พี่น้อง
โอ้ย อย่าหาผู้ใหม่ดอก
โอ้ย แต่น้ำห้อยกันเว้ย
ก็ได้คำสุดท้ายแล้ว สาวต่อแล้ว
แม่ลูก ลูกตัวผู้
มันส้นบ่เนี่ย
มันส้น ส้นอยู่ ก็ปัญหาขายบ่พี่
อยู่ที่มัน เอาคือต้องส่งยันไฟช็อต
มันย่านไฟ
เปิดไว้ 43
จังซี่ล่ะ มันงาม มันอันลั่นอันลั่นจังซี่ล่ะ
มันอ้วนดีเนาะ
เดี๋ยวก่อน
อันไหนนะ เบิ่งอันไหน
ลูกแม่นะ
เบิ่งงามมัน แม่ลูกบ่
แม่ลูก
มันราคาใด
43,000 ได้ 43
อันนั้น
แยกก็แยกพี่น้อง ลูกมัน 16 คนสินะ
เดี๋ยวนี้ 30,000 ขายเลย 16 30,000 46
แม่มันนั่น 30,000
ไปพี่ไป
ถ้าขายแต่แม่ 30,000
จะรอด 40,000 นอกจะบาทไป
ถ้าขายแต่ลูกนี่ 16
เอาเมียมันมันตัวนี้ โอ้ย มันมันเลยดิ
ว่ามันมันอยู่ข่อยว่า
เสื้อได้ 2-3 เดือนแล้ว
หยอดลงเรื่อยๆ กันลง
แม่งลูกจะได้สองคนตัว
แต่สองตัวนั้น 43,000
ช่วงแรงๆ เฮาแต่เฮาส่งให้สุดก่อน
แม่นอยู่ขนาด
17 ดีเนาะ 18 18
คู่มือเราบ่ซื้อเนาะ
นี่เขาบ่ซื้อให้เฮา 12 ปลายเดี๋ยวนี้ ดูดิ
พี่น้อง
เอา 40,000 ขายบ่
บ่ขายหัวหน้าเว้ย บ่ขายคือ 2,500 จบเกี่ยว
โอ้ย น้องตัว
โอ้ ลงหน่อย บาทบาทขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะ
เออ น้องก็ขึ้นเรื่อยๆ เนาะ
นะ จำยายนั่นซื้อไปได้บ่ 36,000
ไปไป
ซ้ำนี่ล่ะสองตัว 36,000
ต่อรองกันอยู่พี่น้อง
ซื้อของเจ้าดูง่ายไปเท่าไหร่เอา ก็ไม่ได้แม่มัน 40,000 นะซื้อไป
พุ่นน่ะ
แต่ว่าเฮาคงจะเอามาซื้ออยู่
แม่ลูกอีหลี
เจ้า 3,000 ตัว
แม่ลูก ลูกตัวผู้
บ่ยากคืออีไตนี่ขนาดว่าห้อง
3,000 มันตกเลยวะ
42 เขาจะ
2,500 นะ
เขาจะ 2,500 8,000 4,000 8,000 4,000
ฮอด 42,000 แล้วพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้เนาะ แต่หังบ่หลายแม่นบ่ ต่อรองได้ ต่อรองได้เบิดมื้อ ขอเบอร์โทรนะจ๊ะ
062
062
995
995
3590
3590 สนใจโทรหา
โทรหาห้อยพลัด
ห้อยไพรัตเด้อพี่น้องเด้อ หัวแม่ลูก หลายขนาดพี่น้อง งัวมื้อนี้หลายอยู่เด้อ เช้าวันอังคารพี่น้อง มื้อนี้เป็นเช้าวันอังคาร ตลาดโคกเจริญมันจะมีอยู่สองมื้อพี่น้อง เปิดอยู่สองมื้อ เช้าวันอังคารกับเช้าวันเสาร์
เดี๋ยวเราไปพูดหัวคนละ
เปิดทุกเช้าวันเสาร์กับเช้าวันอังคารเด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เป็นเช้าวันอังคาร ผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็ให้มาแต่เช้าเด้อพี่น้อง เบิ่งสถานที่จอดรถเพิ่นก็กว้างขวางเด้อพี่น้อง เพิ่นต่อรองราคากันเด้อพี่น้อง
ไม่ 100 แล้ว
9,000 9,100 ได้บ่
บ่ได้
ได้ ได้
เอา 12 นั่น 2,000 นั่น พอ
300 อ่ะ
บ่
เอา 300 เออ บ่ลง
ค่า 100 เนาะ 500
เอาเท่าไหร่ 400 สิ
ช่วยลูกเจ้า
เอาไปเถอะนะ
เอา
ไปผูกไว้ขึ้นรถ
นะ
เอาไปขึ้นรถ เอาไป
มันต่อรองกันพี่น้อง
1400
โอ้ขาดทุนยับเลยว่าไปซื้อได้ถือแล้ว งัวแม่เจ้าของเฮ็ดบ่ได้บ่เฮ็ดงัวแม่นะ ขาดทุนบ่ ถือคักนักเลี้ยงถือคัก
พ่อใหญ่มนต์สัมภาษณ์แขกพี่น้อง
เพื่อจะย่าวไปหาสงหาของภาษาคนเนาะ
โอ้ยออกพรรษาก็บ่ขึ้น
มันบ่ขึ้นอีกบ่
บ่การันตีบ่อีก2 ปีกว่าบ่ล่ะ
โอ้เมื่อไปไกลทบานผู้เลี้ยง
2 ปี 3 ปีบ่ล่ะพ่อเลย
เอา
แขกเพิ่นว่าอีกสอง
แขก
แขกบ้านเรา
แขกหยังเพิ่นคือเว้าสัตว์แท้
แขกบ้านเรา
แขกบ้านเรา
หางมันเหนื่อยครับหางมันเหนื่อย
เออไปหางัวแล้ว แขกบ้านเราว่าอีก2 ปีได้งัวจะขึ้นราคา
ปีขึ้นบ่ขึ้น
จะขึ้นบ่ขึ้น
ของไผล่ะตัวนี้แหม
ได้แล้วของเจ้าห้อยลิตร งานบ่ได้บ่นี่บ่ โอ้เท่าใดละซ้ำนี่ บ่ฮอดหมื่นเพิ่นว่าเท่าใดราคาบ่ฮอดหมื่นนี่
7,700ตัวนี้
เพิ่นว่า7,700
แม่นางน้อยแม่นางน้อย
แม่นางเนาะ
7,700พี่น้องแม่นางน้อย
ราคานี่มาเอาเองเนาะ มาเอา ไอ้อีกตัวนึง กับแม่ให้กันบ่
7,700บ่ฮอดหมื่น
14,000บ่ต้องเยี่ยมประกันกัน
ต่อกันอยู่พี่น้องเอ้า ขายแล้วพี่น้องมื้อนี้ขายแล้ว ขายกันแล้วว่าสิถามอันให้พี่น้องเบิ่ง แม่ลูกนี่พอเปิดเท่าใด
40,000
40,000แม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ แม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้อง เปิดไว้40,000สูง160บวกพี่น้อง ความสูงเพิ่น160บวกพุ่นนี่พี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่พ่อ
ได้จักหน่อย
ราคานี่ต่อรองได้พี่น้อง ต่อรองได้นิดหน่อย ลูกตัวที่เท่าใดนี่พ่อ
เกิดลูกสองดอก
เนาะลูกตัวนี้ตัวที่สอง ลูกตัวที่สองเด้อพี่น้องตัวนี้ ราคานี่ต่อรองได้อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยพ่อ
098
098
703
703
6326
6326ของพ่อ
แอด พ่อแอด
<laughs> สนใจโทรหาพ่อแอดเด้อพี่น้อง <laughs> ถามกันคู่มือก็เริ่มคู่มือซื้อก็ได้ สนใจโทรหาพ่อเพิ่นเลยเด้อ งามอยู่พี่น้องงามอยู่เป็นตะเลียงอยู่
ว่าขาดหรอก
ขี้งัวลาดไปแล้วนี่
ของผมนี่แหละครับ
เปิดเท่าไรแล้วนี่
บ่เปิดแล้วว่าอยากได้16,500
16,500ราคาขายเลยเนาะ ราคาขายเลยพี่น้อง16,500
เพิ่นให้5,000หยัง
16,500ตัวลูกมันบ่นี่
ครับลูกมันแหละ
ลูกตัวผู้เด้อพี่น้องนี่ลูกตัวผู้ เป็น งัวลาดพี่น้อง เพิ่นเว้าหมองขายเลยเด้บ่แม่นหมองต่อ
ครับสองตัวเนาะ
สองตัว ขอเบอร์ติดต่อนะจ้ะ
เป็นยากนะ087
087
946
946
2945
2945สนใจโทรหาหอยขี้บันดุงเด้อพี่น้องเด้อ
มันบ่โทรมาซื้อหัวนะมันโทรไปแนวอื่น
เขาโทรมาหยังเนาะติ
ตายเลี้ยงเนาะเขาวางสิบ่รู้
วันดีจะไม่อองได้หยังมาเนาะจ้า
เอากล้วยมาจะสองตัวแต่มาซื้องัวสอง
มาซื้องัวสองโคมนี่ เปิดเท่าไหร่ละโคมนี่
โคมนี่เปิดเสาหานี่แม่
นี่แม่ลูกแม่ตัวนี้บ่
ตัวพุ่นตัวนั้นลูกตัว
โอ้โอ้โอ้
ตัวนี้ลูกตัวนี้
แม่ลูกพี่น้องลูกตัวแม่นี่แม่ก็สมแล้วนี่
แม่
ลูกตัวแม่ แม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ละแม่อองนี่
เปิดไว้เสาหาเนี่ย
เปิดไว้เสาหา ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ก็ได้นิดๆในตลาด
ต่อได้นิดๆเด้อพี่น้องอยู่ในตลาดเด้อนี่เพิ่นห้องอยู่ในตลาดพี่น้อง
เบิ่งมือว่านเนี่ยบ่เหลือหยังจักเม็ดไปส่งนั่นขายออกตัวไปซื้อ
ความสูงเพิ่นก็สิอยู่ประมาณ130บวกบวกๆพี่น้อง135บวกพุ่นละ
พุ่นละย่านไปพุ่นละ
เออ
สูงเติบอยู่
135บวกลูกก็งามเด้อพี่น้อง
โอ้แม่ทั้งลูก เบิ่งลูกกับแม่ซ้ำกัน
ลูกนี่ก็สิประมาณ117พุ่นละพี่น้อง
แม่ผสม
ลูกมันสูง มันสูงแม่กระทับแล้วแม่นบ่
จ้าทับแล้ว
แม่กระทับแล้วพี่น้อง ใส่อีกโคมหนึงมานี่
โคมนี่นะลูกเลิกนะตัวหันหลังมานี่
นี่บ่ อ๋อ โคมนี่ลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อนี่ โคมนี่ลูกตัวผู้ความสูงเพิ่นก็140 140ได้อยู่เนาะนี่เนาะ ตัวนี้ความสูงได้อยู่140ลูกตัวผู้พี่น้อง ราคาเพิ่นก็เพิ่นห้องอยู่ในตลาดเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ นี่พี่น้องลูกเพิ่นงามงามๆได้นี่ นี่มันหังเป็นตัวผู้ เปิดเท่าใดก็ไม่ออก
ตัวนี้เปิดไว้23,500จ้ะ
23,500ต่อรองก็ได้นิดหน่อยคือเก่าเนาะ
ได้นิดคือกันในตลาด
ได้นิดในตลาดพี่น้องได้นิดหน่อยในตลาดนี่
คันไปส่งข้างนอกสิได้ขอน้ำมันตื้มกันแล้วนี่
นี่ งามๆพี่น้องแต่ว่าเพียงแค่ว่าลูกมันเป็นลูกตัวผู้ลูกแรกเนาะ
ลูกตัวที่สองจ้ะ
ลูกตัวที่สองแม่นบ่ลูกตัวที่สองพี่น้องตัวนั้นก็ที่สองคือกันเนาะ
แม่นลูกสองคือกัน ตัวนั้นทับแล้วตัวลูกแม่น่ะ
แต่ว่าตัวนี้ท้องว่างเนาะ
แม่น
ตัวนี้ท้องว่างพี่น้องลูกตัวผู้นี่ท้องว่าง ลูกตัวแม่นี่ทับแล้ว อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
084จ้ะ
084
393
393
5164จ้ะ
5164สนใจโทรหาแม่อ่องเด้อพี่น้อง งัวโคม
เฮ็ดต่อสั่ง
งัวโคมงัวเลี้ยง ผู้ใดอยากได้แม่ลูกก็สนใจโทรหาแม่อ่องเลยพี่น้อง
แม่นถือง่ายถือ
ถือคักบ่แม่อ่องช่วงนี้ราคานี่
ถือคักอีหลี
บ่
คนเฮาซ้ำนี่สิได้เขาบ่
มัน คิดว่ามันสิขึ้นบ่นี่
โอ้ยบ่คือซ่าข่อยตลาดนัดข่อยว่ามันลงอยู่นี่
แม่นบ่
ซ่าเฮาซื้อไปลงให้เขากับบ้านนอกมันบ่คือกัน แต่บ้านนอกนี่ยังแพง
อ๋อ
บ้านนอกนั่น แต่มาตลาดนี่โอ้ยว่ามันซื้อได้ถูกมาแล้ว
ฟังเสียงในหอยเด้อพี่น้อง
บ่เป็นท่า
ส่งเท่าไหร่ส่ง
<laughs> วิ่นแล้วละว่า
เอาเลยติดต่อรถ
แกจนวิ่นว่าน่ะบ่
240
ดึงเอาทุนก็บ่ได้ว่าน่ะบ่
โอ้ภาษีอยู่ด้วย
บ่แม่นของตาได้ไปตลาดมื้อตลาดนางงัวเท่าตัวค่อยได้ไป
บ่
อาทิตย์กว่าๆตั้งแต่วันจันทร์ก็ฮอดแต่ไปนางงัวเท่านั้น
จังว่าว่าอยู่บ่เห็นว่าซั่นบ่เห็น บ่เห็นแม่อ่องก็พอตี
คือคันฝนบ่ตกนั่นบ่ได้มาแล้วของข้อยคันฝนบ่ตกอันนี้ฝนมันตกมันจืดมันก็เลยได้มา มันเฮ็ดบ่ได้เด้คันฝนตก
อ๋อถ้าน้ำขังแล้วก็บ่ได้หยอดแม่นบ่
แม่นเพราะว่าเราหยอดมันบ่ได้เด้มันเป็นขี้ตม มันอัดรูหยอด
ลิ้นเหล้าแล้วก็ลิ้นน้ำเด้พี่น้องผู้ใดได้ขายงัวขายควายเพิ่นก็สิถวยเจ้าที่
ถวายเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้มันหมานแหน่
ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครพี่น้อง
หิวน้ำจะดึงว่าไอ้โก้
ได้ขายดีอยู่ เพิ่นได้ขายดีบางตาเด้พี่น้องมื้อเช้านี้ได้หลาย เริ่มบางตาแล้วงัวขึ้นรถ
เริ่มขึ้นรถแล้ว
เริ่มขึ้นรถแล้ว
ขายผ่านเมื่อเช้านี่ลุกเลย
หืม
ลุกแล้วขายตัวใหญ่ออก
โอ
ซื้อซะ4,500ขายตัวใหญ่13
้ ซื้อ14,500ขายตัวใหญ่13ตัวน้อยขายเท่าไหร่บัดนี้
ตัวหน่อยเขาให้รอดหมื่น
อ๋อ
ฮะ เขาให้14ป่ะ
กูนี่แหละ
แต่พี่น้องเต็มรถพ่อไปแล้ว พี่เรื่องหันสิมีแต่งัวเหนือได้เนาะ ในรถน่ะ งัวเหนือพี่น้องไปแล้ว
มีอยู่ล่ะ พ่อเอา มันจะซื้อตัว 11
เพียง เนี่ย เพียง เอาอีกบ่เพียง เพียง 10,000 เออ
เป็นจูงมาขายกันพี่น้อง
ผมจะเอาแต่ลูกมัน
มีบ่ ข่อยสิยัด
เอามาเนี่ยมา ตัวนั้นมันขายนะ
มาไล่ตัวนี้ขึ้นมาก่อน
300
ข่อยบ่ได้หยัง ข่อยก็ได้เงินขามไปแค่นั้นล่ะ ข่อยอยากขามอยู่ แต่ว่าข่อยรีบตนบ่ใส่ แบ่งกันไปขาย ข่อยขายขามบ่หมด
ขายเนี่ย
ตกลงให้เราตัวไหน 10
เอา 10 นั่นล่ะไป ว่าไปบอกเลย
นี่เด้พี่น้อง จูงมาขายให้เพิ่นก็ซื้อ อยู่ในตลาด ซื้อขายกันง่ายๆ
อะไรมา
ผมจะเอาลูกมันนะ
ลูกมันอยู่นี่แหละ มันแล่นอยู่นี่แหละ
รับแก้ไปแก้งัวเสยเนาะ
คนคิวต่ำ คนต่ำไม่ได้คนคิวต่ำ
ครับ ประจำ
ขายให้ผม
แค่ยัดแม่รถงัวกับกล้วย
โอ้ พ่อใหญ่ตีบ่ ฮะ บรรยากาศซื้อขายวัวตลาดโคกเจริญ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง เบิ่งเพิ่นกำลังซื้อขายกัน สายมาเพิ่นกำลัง ราคากำลังลงพี่น้อง ใส่สาย
ไปลูกน้องเนี่ย บัง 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 บัง
เพิ่นจูงขายได้พี่น้อง ตลาดนี้จูงขายกันก็ได้ขายได้พี่น้อง
เวลาหมดนี่ลูกมันไปทั้งหมดนี่แหละ ที่นี่แหละ
ไปอีกแล้วพี่น้อง ไปอีกแล้ว เต็มรถอีกแล้วพี่น้อง มีแต่งัวเนี่ย เพิ่นเอาลงไปใส่ของนี่ เพิ่นเอาลงขอนแก่นเนาะ รถคันนี้ลงขอนแก่นพี่น้อง
รถข้างหน้าก็มูลของไป
บ่ ตัวที่แรกนะบ่
เออ 42,500
โอ้ ขายเพิ่นน่ะบ่
เออ ขายแต่ตี 5
โอ้ ขายแต่ตี 5 ตัวที่แรกพี่น้อง
จ้า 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 ครับผม ครับผม ให้มันเดินโทรศัพท์มาดอก โทรศัพท์มาดอก
พ่อใหญ่สุข เต็มรถแล้ว เราสิแก่ไปขอนแก่น